นมเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากที่สุดในโลก ไม่เพียงแต่อุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพสูงเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งวิตามินและแร่ธาตุที่ดี เช่น แคลเซียม Bolton International เปิดตัว Vtameen นมเจ้าแรกของโลก อุดมไปด้วยสารสกัดจากกระชายดำ Vtameen ยังประกอบด้วยส่วนผสมพิเศษ เช่น สารสกัดจากบัวหิมะ สารสกัดจากรังนก สารสกัดจากงาดำ และอินูลิน สารสกัดจากกระชายดำ มีสารซูเปอร์ไบโอฟลาโวนอยด์ เมทอกซีฟลาโวน ซึ่งช่วยให้เซลล์ของร่างกายสร้างพลังงาน สารสกัดจากบัวหิมะ มีฤทธิ์ป้องกันรังสี ยู วี ตามธรรมชาติ ซึ่งดีต่อการไหลเวียนโลหิต สารสกัดจากรังนก ประกอบด้วยกรดไซอะลิก ซึ่งเป็นไกลโคโปรตีนชนิดหนึ่งที่มีความสำคัญต่อการสร้างเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทในสมอง และรังนกยังช่วยในเรื่องของผิวพรรณ ทำให้ผิวพรรณดูกระจ่างใสอ่อนกว่าวัย และยังช่วยซ่อมแซมผิวที่เสียหาย ทำให้ผิวเรียบเนียนและยืดหยุ่น งาดำมีกรดไขมันโอเมก้า สาม และ หก ซึ่งมีประโยชน์สำหรับเส้นผมทำให้หนาและดกดำ และงาดำมีสารที่ช่วยต้านเชื้อแบคทีเรียและฆ่าพยาธิในลำไส้ อินูลินเป็นพรีไบโอติกที่ช่วยการเจริญเติบโตของโปรไบโอติกในลำไส้ ผู้ที่ชื่นชอบดื่มนม Vtameen หลายคนพบว่าหลังจากทานนม Vtameen แล้ว สภาพของผิวพรรณ เส้นผม และกระดูกดีขึ้น ผิวดูกระจ่างใสและเรียบเนียนขึ้น เส้นผมก็หนาขึ้นและเข้มขึ้น กระดูกและข้อก็รู้สึกแข็งแรงขึ้นเช่นกัน นม Vtameen เหมาะสำหรับดื่มทั้งครอบครัว วิธีรับประทานสำหรับเด็ก ผสมนม Vtameen หนึ่งซองในน้ำอุ่น หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร สำหรับผู้ใหญ่ผสมนม Vtameen สองซอง ในน้ำอุ่น สองร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร วันละสองครั้ง Vtameen ยังสามารถทานใส่น้ำแข็งได้เพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับประทาน ดื่มนม Vtameen ทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีของทุกคนในครอบครัว